สวัสดีครับพี่น้องครับ มีของเหรียญไหมมาเบิ่งครับนี่ สายคาดอกครับผม สั่งตั้งแต่วันที่ประมาณสิบสองสิบสามแหละครับ วันที่ยี่สิบสองยังค่อยได้ครับผม เพราะว่ามาจากประเทศจีนมานะครับ มีอย่างเนี้ยครับ อันนี้แหละครับผมเดี๋ยวมาลองประกอบเบิ่งครับ นี่ก็เป็นตัวล็อกครับ ยี่ห้อก็ ยี่ห้อหยังบ่ครับ แต่ยี่ห้อมันเนี่ยพี่น้อง
ปวดหักปวดเลย
นี่มั้งครับยี่ห้อนี่
นี่ปวดหลัง
แม่นบ่ครับผมบ่รู้กันครับ
เอาอย่างนี้ปวดปวดที่
เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับมีหยังเนี่ย
เหยียดเหยียดเหยียด ตอบนี่
ร้อยหกสิบกว่าบาทครับเฮ้ยเฮ้ยจักบาทก็เฮ้ยนี่ ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวจับโทรศัพท์ครับ ใส่หมุนเอาครับ ก็ พลาสติกก็น่าแข็งแรงอยู่หรอกครับผม แต่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอันเป็นยางครับ เป็นยางนิ่มๆแข็งๆครับ ยางจับโทรศัพท์หรอครับ หมุนได้ยาวเลยครับนี่ เบิ่งได้ยาวปานใดครับ สุดแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับเบิ่งเอาโลดพี่น้อง ตัวนี้ขนาด เป็นตัวล็อกนะครับผม นี่พี่น้องตัวล็อกครับ
โซ่ตู้ก็บ่เอาเลยเขียนบ่ออก
เดี๋ยวมาลองประกอบเบิ่งครับ ตัวนี้ก็น่าจะใส่นี่มั้ง ตัวนี้ ใส่จังได๋ล่ะครับพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ใส่แบบนี้ครับผม อันนี้ไปใส่ใส่บัตร หมุนใส่นี่ครับ อยู่ไล่ใดพี่น้อง ไล่นี่นะครับผม มันตรงๆใช่ไหมครับ ใส่พี่พี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่นี่ครับ เขายาก ตันเรียบร้อยครับผม บิดขึ้น นะครับผม มุนนี่เขาก็ โทรศัพท์เลย นั่นเรื่องหน่อย นี่แหละครับผมปั๊บ สมมตินี่เป็นหน้าเอื้อข้างนอกพี่น้องเนาะ ปรับขึ้นปรับลงได้ครับแต่ว่า ใส่ขวาไปว่าอะไรครับผม ใส่ขวาต้องบิดตัวนี้เนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็หลวมครับถ้าเราบิดมันหลวม เดี๋ยวไปลองมึงครับผม ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาหาไต่กบไต่ปลาครับผม ไต่อึ่งมันนั่นแหละครับพอได้ไรเอาเบิดครับผม พี่น้อง พอกบแล้วครับตัวหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ตัวเบิ้งเลยครับผม กบครับ โอ้ ตัวนี้พี่น้อง เอ้า เอ้า นี่ครับผม เดี๋ยวแล้วตัวหนึงครับ กบผูครับ ปนหนึ่งพอดีครับพี่น้องครับ นะตัวต่อไปครับผม ครับพี่น้องครับ พอตัวหนึ่งหมดลงนี่ครับเดี๋ยวห่อซักซุ่มเลยครับผม เดี๋ยวซุ่มห้องพี่น้อง หมดลงนี่นะครับนี่เห็นไหมนี่ โอ้เฟียงกันหนาเถอะพี่น้อง โอ้สรุปแล้วบ่ได้หรอกครับ น้ำมันไหลครับนี่เจ้า พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับนี่ กบครับผม เห็นไหมครับ ซุ่มสักเลยครับ นี่ครับผมตัวที่สองครับ กบผูครับ นี่ครับผม สองตัวแล้วครับ หาตัวต่อไปครับผม โอ้พี่น้องมึงรอครับ หากำคอนเสิร์ตครับผม เออขีนข้างได้มาหลายหลายแน่เลยพี่น้อง เป็นหมื่นเหรอครับพี่เนี่ย หลายหลายแน่ครับ ก็ คนอยู่ต่างเมืองครับผมอยู่ทางไกลครับ ก็ฟังบรรยากาศนี้ไว้ครับผม บางคนอาจจะบ่ได้อยู่ครับผม ชีวิต อีสานบ้านเฮาครับผม เป็นกำลังใจให้ครับกับสายโรงงานครับผม ครับพี่น้องครับ เร็วๆก็ ไต่กบกับ ได้สำนันแหละครับได้สองตัวครับเดี๋ยวครับเขามาหาอึ่งครับผม หาอึ่งในป่าเหมือนเก่าของเราครับ ไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้อง ตัวแรกครับเห็นแล้วครับผม นี่ครับ อึ่งยางครับผม ทำนี่นะครับ ต้มยางแซ่บเลยครับนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ